ปากเซ on tour พามาเที่ยว ย่าน China Town อยู่ในเมืองซอลต์เลกของรัฐยูทาห์ มันเป็นตลาดซูเปอร์มาร์เก็ต และในตลาดจะมีหลายอย่าง นี่ปากเซ on tour พามาเที่ยว China Town Supermarket มันเป็นย่านของ ชุมชน ของจีน เป็น China Town ของจีน อยู่ในนี่สิมีขายอาหาร มีร้านอาหารหลายสิ่ง นี่มะกล้วยไทย เพื่อมาฮอดแล้วมันเน่าบ่ได้ กล้วยไทย 70 เซนต์ คนเมืองนอกได้กินมะกล้วยนั่นนี่แหละพี่น้อง บ่ได้กินมะกล้วยสดดอก ผักหอมเป 2 ดอลผักหอมเป ใบขี้หูดพี่น้อง 6 ดอลใบขี้หูด เคยมีบ่ กล่องตัวหยัง ผักกะแยงดอลหนึ่ง หมาก พริก เขาฮ้องว่าไทยชิลลี่ 4 ดอลนั่นนะ แพ็คนึง ก็เป็นตากินอยู่
有白的，有红的，还有黄的，这家就麻烦。
มะเขือไทยเขาว่า มะเขือไทย 2 ดอล นี่ย่านทุเรียน แต่ว่าเป็นทุเรียนจีน บ่แม่นทุเรียนไทย หน่วยหนึ่งนี่สิตกอยู่ประมาณว่า 30 ดอลนี่แหละ พาวหนึ่ง 4 ดอล 3 ดอล 99 ทุเรียน ย่านปลา หางงัว หางงัวซ้ำนี่นี่20 กว่าดอล ไก่ดำ ไก่ดำโตหนึ่ง21 ดอลได้ไก่ดำเลยนะ มาตัวหนึ่ง15 ดอล14 ดอล99ไก่พันตัวหนึ่ง13 ดอล99 21 ดอลนี่แม่นเป็ด เป็ดใหญ่เติบนะ นี่แม่นซี้นหมู มีหลายอย่างซี้นหมูก็ได้ อันนี้เป็นลิ้น เป็นลิ้น เป็นหัวใจ เป็นตับ อันนี้เป็นเครื่องแช่แข็ง มีเบิดเลย ลูกชิ้น มีเบิดทุกลูกชิ้นเลยอยู่นั่นนะ นี่ก็แม่นลูกชิ้นคือกัน ลูกชิ้นหมู เป็นยอ ขายฮอดเลือด นี่ยอ อันนี้แม่นตั๊กแตนทอดเนี่ยนะ ตั๊กแตนทอดนี่ตกอยู่ ส่ำนี่นะ 7 ดอล99ได้นี่นะ อันนี้แม่นดักแด้ ดักแด้ทอด ดักแด้ทอดนี่3 ดอล99เป็น4 ดอล นี่ก็ทุเรียน ทุเรียนนี่บ่ได้กินทุเรียนสดเด้อพี่น้อง กินทุเรียนแช่แข็งแนวนี้ ตกอยู่พาวหนึ่ง 6 ดอล นี่แม่นย่านอาหารทะเล มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหลายอย่างอยู่นั่น มีปลาอาหารทะเล ปลาแซลมอนโตบักใหญ่เลย ปลาขาว ปลานิลนี่ตกตัวหนึ่งประมาณ4 ดอล นี่ปลาคอ ปลาคอนี่ตกตัวหนึ่งประมาณ10 ดอล นอกจากนั้นก็ยังมี กระปูสด กุ้งสด กุ้งสดพาวหนึ่งตกอยู่ประมาณ24 ดอล รุ่นน้อยก็ประมาณ16 ดอล กระปูสดๆนี่ตกอยู่14 ดอล99บ่ได้เงินหลายนี่บ่ได้กินนะพี่น้องนะ ย่านขนมปัง ย่านขนมปังมีเบิดทุกอย่างคือกันนะ ขนมทุเรียนเขาเอามาเฮ็ดเป็นพาย มีเครื่องดื่ม เป็นน้ำมีเบิดทุกชนิดเลยจากทุกประเทศ นี่
How much? Two?
How much is
Huh? What do you want?
How much?
How much for?
$1? Can I have four?
I think it was like 80 cents.
Something like that. That's a long one, right?
Yeah.
Mm-hmm. เอาหาเสียนก็พอเนาะ
Yeah, that's fine.
อืม ไม่มีอะไรนะ โอ้หมึกยักษ์ ปลาตอง ภาษากลางเอิ้นว่าปลากาย ตัวหนึ่งนะ 29.99 ตัวหนึ่งเด้ ตัวหนึ่งเกือบ 30 ดอลเด้อ ปลากาย บ่ได้กินลาบปลาตองนะพี่น้อง แพงโพด ไปสิพาไปเบิ่งน้ำปูน้ำปลา มันขึ้นส่ำใด มันแพงส่ำใดเดี๋ยวนี้ โอเค นี่เครื่องซอส มีเบิดทุกอย่างเลย เด้อ สิพามาเบิ่ง น้ำมันหอยนี่ 4 ดอล 29 น้ำมันหอยกาแม่ครัว ซอสปรุงรส 4 ดอล 40 ปลาย นี่พี่น้อง น้ำปลากากะปูสามโต 8 ดอล 99 แต่กี้มันมีแต่กาปลาหมึก น้ำปลากาปลาหมึก กะ 3 ดอล 99 แต่กี้อันนี้นี่มีแต่ 3 ดอล อีหยังก็ขึ้น อีหยังก็ขึ้นพี่น้อง มันสิเป็นโลกอึดอยาก โลกอึดอยากหมากแพงแล้วเดี๋ยวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้น เงินก็เฟ้อ ของอันละดอล 2 ดอล เดี๋ยวนี้มันขึ้นไปเป็นสองเท่า สามเท่า 4 ดอล 5 ดอล 6 ดอลนะ เป็นกะปิ ปลาแดก น้ำปลาหยังซี้นะ ขึ้นเบิดเลย เอ้า การ การเที่ยวชมตลาด นี่เป็นตลาดของแห่งการเที่ยวชมตลาด China Town ย่าน China อยู่ เมืองซอลต์เลกรัฐยูทาห์ก็ ขอจบลงเท่านี้เนาะ ขอขอบอกขอบใจที่มาเบิ่งมาชม